เออพี่น้องเห็ดเผิงยัง
ได้เห็ดผึ้ง พอดีแข็งโป๊กเลย
พี่น้องเห็ดไข่หน่อย นี่ครับ
ว้ายแบบอย่างงามอย่างเห็ดไข่
เห็ดไข่หน่อยกำลังกำลังสวยเนาะ
พอดีแซ่บ
อืมกำลังเห็ดกินเสือ
ว้ายเห็ดละงูไงทั้งขาเจ้าเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันมาหันมาเห็ดละงูไงไข่เห็ดละงู
เห็ดยัง ไข่เห็ดไข่ละโงกขาวพี่น้อง
ไข่เห็ดละงู เห็ดละงูขาว ไข่เห็ดละงูขาวนั่นดิ
นี่ไข่ไข่มัน นี่กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อไข่กำลังออกเด้อ
ว้าย กำลังออกกำลังออก
นี่คือไข่ไข่เห็ดละโงกเนาะเดี๋ยว
ไข่เห็ดละงู
บางคนบ่เคยเห็นกับบ่ฮู้เนาะ
อันนี้แม่ขมอนเจาะ
นะครับเนาะ นี่ละนี่ละคือคือเวลาเพิ่นก่อนเพิ่นจะเป็นดอกนะเพิ่นเดี๋ยวให้พี่น้องมันก็จะเป็นกลมๆจังซี่เนาะครับเนาะก็จะมีน้อยนึงติดอยู่กับดินเนาะครับที่เป็นหากเพิ่นเนาะครับเนาะ ส่วนน้อยนึงก็หลุดแล้วครับเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ฝังลงไปในดินลึกเนาะครับเนาะ
นี่ จ้าพี่น้อง วันนี้ก็พบพ่อก็ดีแล้วจ้ะพี่น้องพาเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันนะจ๊ะเนาะฮะเลาะเห็ดผึ่งเขาเห็ดละโงกนะจ๊ะเนาะ จะเป็นตะมานอยู่มาเลยจ้า ครับพี่น้อง เขามาหลังจากเคลียร์ได้หน่อยหนึงเนาะ ก็มาพอละ เห็ดผึ่งเขาจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดผึ่งเขาเนาะ ว้าวดอกยางงามเลยพี่น้องเห็ดผึ่งเขาเฮ้ย โหด มาแบบเปลี่ยนสไตล์ได้มามาชุดนี้ ในบ้านท่าเล็บนำ <laughs> ไม่ต้องกันลาย หาแหนมเอาเนาะ เคลียร์ นี่พอแล้วดอกบักงามหนึ่ง น้องว้าย เป็นส่วนข้างกันเนาะใกล้ๆกันนะจ๊ะเนาะ อย่างงามเลยเฮ็ดถึงเขาว้าว เย้ยคือดอกสวยแท้ค่ะ โอ้ด ดอกพอดีงามเลย ใกล้ๆกันเนาะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ ว้ายตรงจัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พออีกแล้วจ้า หลีในปะตองเนาะ อุ้ยดอกปักยังงามเลย นี่นี่ ว้าดพุ่นอยู่ไหนเห็นแต่ดอกบักไงบักไง
เออเออ
ว้าดพี่น้องจ้า ว้าวใกล้ๆกันนี่ได้ตั้งแต่นี่พี่พี่ดอกนี่พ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 ี่โอ้ยเขาหกนี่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  อุ๊บ ปาดอยู่ไหนมีแต่ดอกบักไงพุ่นข้างๆกันใกล้ๆกัน ไปเอาอยู่ไหน
ว้าพี่น้องพี่จะดอกยังไง
ดอกบักไงบักไง
เห็นบ่ครับ
ว่าแม่นเล่เบิดหรอบ่ ว่าแม่นเพิ่นเฒ่าเบิดหรอบ่
จังว่าแล้วขึ้นใหญ่ครับ
มันก็เด้อมันคือหลุมปะงองแน่นะคนบ่เห็นนะโอ้ย
ยังยังแข็งอยู่
ว้ายสองดอกผ้าแฝด เละ
แข็งอยู่
นี่
เละแล้วบ่
เละ
บ่ได้สับพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ซ้ำสะอ่อนเด้
อืม
ไป
บ่มีคนมาเห็น
มีคนพอแล้ว
อืมบ่ได้เอาซ้ำพี่น้องเสียดายเพิ่นเฒ่าแล้ว
โอ้ไปเพิ่นเป็นเสื้อ
พาไปหาหม้องใหม่ครับ
อุ้ยบ่มีคนพอ
เออพี่น้องเสียดายเด้เนาะ
ปาดดอกบักใหญ่นึง
ดอกบางใหญ่เฒ่าแล้วพี่น้อง
พุ่นน่ะ อุ้ย มึงมึง
ไปจับมันมันเอาได้บ่
จับเบิ่งอุ้ยขาแข็งเลยเด้อหั่นน่ะ
ขาแข็งแต่ว่าเละหมดแล้ว
น่าสิเลยเพิ่นอ่ะเดี๋ยวเอาขา
โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอาแต่ขามัน
เอาขากินได้อยู่ดอกขาจะหย่ำกึดกึดเพิ่นสิแสบเนาะเฮ็ดเผิงเขา
อืม
แต่คือยังแข็ง
โอ้ เสียดาย
ยังแข็งอยู่เลยอ่ะเอาเบิ่งก่อน
เมื่อวานมาเมื่อวานบ่ได้มา
เอาก่อนยังแข็งอยู่พี่น้องแต่ถ้าถ้าเพิ่นเฒ่าเพิ่นเละน่ะเพิ่นสิแหลวอันนี้ยังแข็งอยู่นี่กินได้อยู่
อืม
เอาก่อน
เอาก็เอา
เสียดายมันแสบ
นี่เด้ กำลังสิย่างนี่
อ๋อก็ดีงาม
อืม
ก็ดีงาม เพิ่งเขา อืม
ต้องเคลียร์มันดีๆบ่ซั่นบ่เห็นมัน <coughs>
บ่มันดอกน้อย ฝนมันมาจ่อฝนลงมามันก็น่าอันฝนฝนมันก็เคลียร์ ของมันอยู่กันกิน เอาไปมีเรื่องข้างถึงเขาข้างในให้กดหน่อยแกงหลอนกัน เขาเขายังกำลังกินกันกิน โอ้โหให้ดูเรื่องกับออกไป จะสะสมไหน ถ้าเขาเคลียร์ก็ถือว่าโอเคเห็นอยู่ อ่า
เออพี่น้องเห็ดเผิงยัง
ขาว ได้เฮ็ดเลย พอดีแข็งโป๊กเลย อันสีเหลืองๆนี่ น่าจะเป็นเห็ดผึ่งถ่ามบ่หรือเห็ดผึ่งเนี่ยเพิ่นเห็ดผึ่งตักเต่าแต่มันสิบ่คือกันมันสิมีดอกดำดอกเหลืองเนาะเห็ดผึ่งอันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ ถาม
พี่น้องเห็ดไข่หน่อย นี่ครับ
ว้ายแบบอย่างงามเลยเห็ดไข่
เห็ดไข่หน่อยกำลังกำลังสวยเนาะ
พอดีแซ่บ
อืมกำลังเห็ดกินเสือ
ว้ายเห็ดละงูไงทั้งขาเจ้าเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันมาหันมาเห็ดละงูไงไข่เห็ดละงู
เห็ดยัง ไข่เห็ดไข่ละโงกขาวพี่น้อง
ไข่เห็ดละงู เห็ดละงูขาว เห็ดละงูขาวมาดิ
นี่ไข่ไข่มัน นี่กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อไข่กำลังออกเด้อ
ว้าย กำลังออกกำลังออก
นี่คือไข่ไข่เห็ดละโงกเนาะเดี๋ยว
ไข่เห็ดละงู
บางคนไม่เคยเห็นกับบ่ฮู้เนาะ
อันนี้แม่ขมอนเจอ
นะครับเนาะ นี่ละนี่ละคือคือเวลาเพิ่นก่อนเพิ่นจะเป็นดอกนะเพิ่นเดี๋ยวให้พี่น้องมันก็จะเป็นกลมๆจังซี่เนาะครับเนาะก็จะมีน้อยนึงติดอยู่กับดินเนาะครับที่เป็นหากเพิ่นเนาะครับเนาะ ส่วนน้อยนึงก็หลุดแล้วครับเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ฝังลงไปในดินลึกเนาะครับเนาะ
นี่เห็ดไข่
นะครับเห็ดไข่อยู่พูน
ใกล้ๆกัน ใกล้กันพี่น้องเอ้ยมันละมื้อนี้มันละจ้า
อืมพอได้ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าป่าหาอยู่หากินเกือบผมเหยียบเนาะเห็ดไข่เห็ดละโงกนั่น
พอได้พอได้แกงหน่อยนึงแล้ว เพิ่นเกียบเหยียบบางหันก็เลยเคลียร์บาง
ไปเมืองไอ้เห็ดไข่เขี้ยมังนี้มั้งนี่บ่นี่
ได้สองไข่ได้เห็ดละโงกเนี่ย ไข่หน่อยบางหันเอาอัน
พี่กายมาทางนี้บ่เห็นพี่พ่อปวก
โอ้โอ้ยปวกกำลังเลีย
ปวกกำลังเลียพี่น้อง
เพิ่นสิออกลายอยู่แล้วนี่ปวกเลียอันคือคือปวกเลีย
เออ ปวกกำลังเลียนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ออกอีก
เพิ่นมีเสือเด้
อืม
มีเสือ
นี่ครับปวกกำลังเลียนะครับเพิ่นปวกเลีย มากินเพิ่นสิเอามาเพิ่นสิมากินเสือเฮ็ดเสือหยังเพิ่นก็ไป คาบถ่ายออกก็สิเป็นเสือออกต่อไปเนาะครับเนาะ
ซับดอกให้ตรงเขา พอดีงามนี่ ดอกน้อยๆพอดีงามเลยสวยสวย ว้ายสวยสวย สวยสวยว้ายสามดอกสี่ดอกเว้ย
นี่ครับ งามบ่ครับพี่น้อง เห็ดเผิงเขานะครับเนาะ
นี่เพิ่งเขาดอกขาว
อืมเออเพิ่นบ่สีเหลืองเนาะ
สีขาวก็นี่ไงเหลือง
มันคล้ายๆเห็ดยางเลย
นี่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 เว้ยสวยสวย
นี่ดอกหนึงพี่น้อง
สวยงามมากอุ้ย
ขาใหญ่
มันยางแสบเลยแหละ แกง
อืม
พอดีแกงแสบนะ
ยุงหลายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยวันนี้สี่ดอกมองเดียวนี่ ดอกบักง่ายหนึ่ง ปากเดียวนี่หอยสี่ดอกก็อิ่มนั่น ส่วนเฮ้ย ผึ่งเขาดอกขาวสีขาว ต้องเอาดินออกก่อนนะจ๊ะเนาะหาเอาดินออก โอ้ย
มันมึงในกระตามั้ง
ปาดผลพี่น้องแกงไงหนึ่งล่ะ
พ่อพ่อเขามาเด้อพี่น้องได้กับพ่อได้แกงแล้วล่ะครับเนาะ
มีหมกม่วง
มีม่วงบ่ไม่ยังบ่ม่วง
หมกม่วงเก็บอยู่ป่า
เออมะม่วงป่า
หมกม่วงอัน
มะม่วงบ้านนี่แหละ
ป่าบ่มีบ่บ่มีอันนั้นนะครับ เคลียร์ออกมาอีละอยู่ใกล้กันพี่น้องจ้านี่ เจ็ดดอกผมได้มองนี่ ดอกจูม จูมหน่อยนะต้องปลูกเพิ่น ว้ายงามแท้
เด้อพี่น้องมึงเด้อนี่ผมขามมาอีกฝั่งหนึงนี่อันนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นเก็บเอาบางหันนี่ยังเห็นห้อยขูดขาอยู่นี่
ขาเพิ่น
ถ้าผมบ่ขามมากก็บ่เห็นเลยนี่นี่ครับ
บ่ได้เคลียร์เนาะ
มันต้องเคลียร์มึงเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเคลียร์เบิ่งกัน
บ่เคลียร์มึงก็บ่เห็นพี่ในบ้านแล้วบ่ได้เคลียร์
แต่ว่าแน่เบิ่งเห็นแล้วก็จังเอา
อ่าเก็บเลย
นี่ว่าท่านได้เคลียร์นะนะเดี๋ยวจังเคลียร์อุ้ยงามแท้ อืมงามแท้ตัวนี้ สุดยอด
นี่ครับพี่น้องมาพอเห็ดกอแดงครับพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นดอกนี่เนาะ ก็พอได้เอาไปแกงร่วมกัน แกงใส่กันกับเห็ดเผึ่งเขานะครับเนาะ
แกงใส่กันแซ่บ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ในตาเฮาก็ได้หลายเติบพอแกงแล้วเนาะจ้ะเนาะ สวยแล้วจ้ะ มากกับประมาณชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่ด้วยจ้ะพี่น้องคลิปหน้าจะได้พามาเลาะหาเห็ดอีกน้ำกันนะจ๊ะเนาะ สำหรับ ไอ้นี่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ